สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ แล้วก็สวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็คนไทยทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นั่นแหละค่ะเนาะ ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ดูคลิปดูนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel เพิ่มนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะมาพูดต่อคลิปเมื่อเช้านี่แหละค่ะเนาะ ที่เขาพูดนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจเจ ทำได้แค่คลิปเดียวก็ไปทำงานเนาะ ก็มารอบนี้ก็เลยจะมาคุยต่อเนาะ อันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาคุยต่อเกี่ยวกับเรื่องที่เขาพูดเนาะ บอกผู้สูญเสียนี่แหละค่ะ ที่ออกมาพูดว่าตอนนี้เขาไม่เหลือใครที่อยู่ข้างกายนะคะ ไม่มีใครมา เหมือนกับว่ามาเซฟเขานั่นแหละค่ะ คือมาให้กำลังใจเขา ไม่มีใครมาดูแลครอบครัวของเขาว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงนั่นแหละค่ะนะ ความหมายของเขานะคะ ก็เหมือนกับตอนที่ป้ากับลุงเขาโดนครั้งนั้นแหละค่ะ คือคนในครอบครัวไม่มีเลย มีแต่ FC เท่านั้นที่ให้กำลังใจ ตอนนี้เป็นไงคะ ความรู้สึกของป้าที่มีในวันนั้น กลับมาหาเขาในวันนี้ เห็นไหมคะทุกคน เวรกรรมนะคะ ตอนที่ป้าไม่มีใครในครอบครัวน่ะ คนในครอบครัวมาให้กำลังใจน่ะ ตอนนั้นป้ากับลุงโดดเดี่ยวมาก เห็นไหมคะ มีแต่ FC เท่านั้นที่คอยให้กำลังใจ แล้วแต่ละคนที่ออกมานั่งด่าลุงด่าป้า มาแซะลุงแซะป้าในช่วงนั้น เป็นไงล่ะตอนนี้นะคะ ผลไปหาตัวเองกันแหละ จากที่วันที่ลุงป้า ที่ป้าเขาเคยพูดใช่ไหมคะว่า เหมือนกับเกิดมาในกระบอกไม้ไผ่ ตอนนั้นก็เอามาเล่นป้ากันซะ จนคือป้าต้องร้องไห้ว่างั้นเถอะเนาะ ตอนนี้มาทางฝั่งผู้สูญเสียที่ออกมาพูด ตอนนี้ตัวเองไม่มีใครในครอบครัวนั่นแหละค่ะ พ่อแม่ก็ไม่มาให้กำลังใจนะ ในความหมายของเขานั่นแหละ ถึงเขาจะไม่พูดออกมาตรงๆว่า พ่อแม่หยุด หยุด หยุดมาหาเขาอะไรประมาณนี้นะ แต่เขาบอกว่าก็ยังคงเคารพพ่อแม่เหมือนเดิม แต่พ่อแม่ไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีความเด็ดขาดพอที่จะสั่งลูกตัวเองได้ว่า คนโน้นต้องหยุด คนนี้ต้องหยุด ถ้าไม่หยุดก็คือจะยึดทรัพย์สมบัติที่แบ่งๆให้นั่นแหละค่ะ ก็คือจะยึดกลับคืนมาว่างั้นเถอะ ในเมื่อพ่อแม่ไม่เด็ดขาดในเรื่องนั้น เขา ก็ต้องออกมาปกป้องตัวเอง และก็มี FC นี่แหละคอยให้กำลังใจคือคนในครอบครัวไม่ให้กำลังใจแล้วประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้มันก็ย้อนกลับมาหาตัวเอง ในวันที่ป้าโดนแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกนั้นของป้าตอนนี้ก็คง ได้รับรู้แล้วแหละว่าเป็นยังไง เพราะตัวเองก็มีความรู้สึกแบบที่ป้ากำลังมีความรู้สึกในตอนนั้นใช่ไหมคะทุกคน แล้วลองทุกคนก็ลองไปย้อนนะคะ ดูคำทำนายคำ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่คำทำนายที่เนาะการจับไพ่ดูดวงของคนที่เดินทางไปที่กกอกนั่นแหละค่ะเนาะ ที่ ช่องข่าวเขาเอาออกให้เราได้ฟังนั่นแหละหลายๆช่องทุกคนลองไปดูช่องป่าช่างแม่งก็ได้นะป่าช่างแม่งก็เอามาเปิดเนาะ นะคะ เกี่ยวกับไพ่ที่ ทั้งลุงทั้งตัวเขาน่ะจับไพ่ใบเดียวกันนะคะ ก็คือไพ่ที่ห้อยหัวลงนั่นแหละค่ะเนาะก็คือ ลุงพลได้รับความทุกข์ระทมแบบไหน เขาก็จะได้รับความทุกข์ระทมแบบนั้นนะคะในไพ่ใบนั้นนะคะเนาะก็มารอลุ้นกันค่ะ เพราะตอนนี้สิ่งที่เราเห็นนะมันมีหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าไมเลิฟเจนี่เชื่อคำสาบานนะ คำสาบานคำสาปแช่งไปในตัวของลุงนะคือไมเลิฟเจเชื่อ เพราะว่าคำสาปแช่งคำสาบานจากคนที่ไม่ได้ทำความผิดเนี่ยมันจะส่งผลหาคนที่ทำให้เขาเดือดร้อนนะคะ ทำให้เขาไม่สบายใจทำให้เขาได้ตกทุกข์ได้ยากในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ คำสาบานเหล่านั้นแหละค่ะ มันจะกลับไปหาคนที่ให้ร้ายเขา คนที่ทำร้ายเขา คนที่ ทำให้เขาเป็นทุกข์นั่นแหละค่ะ แล้วมันกลับไปมันจะทวีคูณด้วยซ้ำไปนะคะ ในส่วนตัวเชื่ออย่างนั้นนะคะเนาะ ก็รอดูวันนะคะ ข้างหน้าเพราะว่าเราไม่รู้นะคะ ว่าสิ่งนั้นมันจะมาเมื่อไหร่ แต่ทุกคนก็ มายเลิฟเจเชื่อว่าทุกคนที่เป็น FC ลุงป้า หรือใครที่เข้ามาติดตามข่าวสาร เกี่ยวกับคดีของลุงพลป้าแตนเนี่ย ทุกคนจะคงอยู่และก็ดูไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะแม้แต่ช่องข่าวถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีประเด็นร้อน ไม่มีประเด็นอะไรที่มันระทึกใจ ไม่มีประเด็นอะไรที่มันจะทำให้มีประเด็นและก็ได้ อันเนี้ย ยอดคนดูเยอะ เขาก็จะหันมาหาลุงนั่นแหละค่ะแต่เผอิญว่าช่วงนี้มันมีประเด็นร้อนมากมายทางสังคมเรานะคะ เหตุการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยหันไปทำตรงนั้นก่อน เลยวางลุงไว้ วางป้าไว้ มายเลิฟเจเจชอบอย่างนี้ค่ะ ปล่อยให้มันแบบเงียบไปเลยสำหรับลุงเนี่ยดีที่สุด มันจะเป็นผลดีกับลุงมากๆเนาะ แต่เราก็ที่ติดตามนะคนที่เป็น FC ติดตามข่าวนี้ก็จะยังคงติดตามข่าวนี้ตลอดไปของลุงป้านั่นแหละ แล้วก็ของคนในครอบครัว นะคะ ที่มีประเด็นกันนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจก็รอดูนะคะ เพราะ มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อนั่นแหละค่ะว่าคำสาบานของลุงมันก็เริ่มเห็นผลแล้วใช่ไหมคะ หลายๆอย่างมันทำให้เรามองเห็นถึงคำสาบานของลุงด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่แตกแยกนะคะ ในสิ่งที่ลุงสาบานไว้ นะคะ และก็ มายเลิฟเจเจ เคยดูดวงให้นะคะ ทั้งลุงแล้วก็ทั้งผู้สูญเสีย นานมากแล้วนะคะ คลิปนั้นก็คงยังอยู่แล้วเนาะ นะคะ มายเลิฟเจเจ ก็ ไม่อยากไปย้อนนะคะ แต่ว่าเราจะพูดในสิ่งที่ มันคล้ายคล้ายกับลุงนั่นแหละค่ะ อย่าลืมว่าเขามีปัญหา คือ เนื้อพื้นดวงของเขากับสามีของเขาเนี่ย มันทำให้ มีปัญหากันนะคะ มีปัญหาแล้วก็ไปสู่คดีเนี่ยแหละค่ะ ก็คือมาจาก ผู้เป็นสามีนี่แหละ ก็รอลุ้นกันไปต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนาะ เพราะเราไม่รู้อันนี้คือดูตามพื้นดวงนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจก็เลยเอามาเล่าว่าในวันนี้ที่เขามีความทุกข์ระทมที่บอกว่า คนในครอบครัวไม่ ดูดำดูดีเขาว่างั้นเถอะนะคะ ก็คือไม่ให้กำลังใจเขาแล้วน่ะ เขามีแต่ FC ของเขา เมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่ยังไม่มี FC ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็ทนไปว่างั้นนะคะ พอมี FC แล้วก็ได้ FC นี่แหละเป็นกำลังใจส่วนเครือญาติหรือพี่น้องเนี่ยก็คือไม่มีแล้วที่จะมาให้กำลังใจเขาว่างั้นเถอะนะคะ ในสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละเขาจะได้รับรู้ว่าวันที่ป้าไม่เหลือใครในครอบครัว ไปปลอบใจป้าความรู้สึกป้าเป็นแบบไหน เขาก็ได้รับรู้ อันนี้มันยังน้อยกว่าป้าเยอะนะคะ ตอนที่ป้าโดนตอนนั้นเห็นไหมคะทุกคน โอ้ยมายเลิฟเจเจนี่สงสารสุดหัวใจเลยนะคะ ตอนที่เราดูข่าวลุงข่าวป้าตอนนั้นนะคะโอ้ยร้องไห้ไม่รู้จะกี่ครั้งคือ เราเป็นคนที่อ่อนไหวด้วยเนาะนะคะ ครอบครัวของแต่ละคนเนี่ยที่เราดูนะ มันทำให้เรา มายเลิฟเจเป็นคนที่บ่อน้ำตาตื้นนะคะ ดูละครก็ร้องไห้ตามละครว่างั้นเถอะ ดูหนังตลกก็หัวเราะประมาณนี้แหละค่ะ เรามาเห็นครอบครัวของลุงป้าเจอวิบากกรรมแบบนั้นโอ้ย นะคะพอมาเจอคนในครอบครัวทำคนในครอบครัวเนี่ย มันเลยเจ็บไปกับเขาด้วยเนาะนั่นแหละค่ะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าความรู้สึกจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่นว่ามันเป็นยังไงในวันที่เขาไม่เหลือใครให้ นะคะ คนในครอบครัวไปปลอบใจ เพราะตอนนั้นนะคะเขาก็ นั่งพูดนั่งแซะลุงนั่นแหละค่ะเนาะมาวันนี้ก็ได้รับรู้รับเห็นในสิ่งที่ตัวเองเคยหัวเราะคนอื่นเขานั่นแหละค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะเอาหุ้นนะคะ มาฝากเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มายเลิฟเจเจ ไม่มีญาณวิเศษรู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหน การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ไม่อนุญาตให้ปักลิงก์ใต้คลิปใดๆทั้งสิ้นนะคะ มายเลิฟเจเจ ให้แค่เป็นแนวทางค่ะนะคะ ดูแค่เป็นแนวทางนะคะ อันนี้เป็นลาวสตาร์ของวันนี้หลุดนะคะลาวสตาร์วันนี้หลุดเนาะเดี๋ยวมาดูของพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ มายเลิฟเจเจ ให้ก็ตามนี้ละค่ะเนาะ ก็แคปไปนะคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะคือลาวสตาร์อันนี้มันเป็นตัวอันนี้เฉยๆไม่ใช่นะคะอันนี้ นี่แหละค่ะนะของลาวสตาร์ แล้วก็ของฮานอยนะคะ ฮานอยวันนี้เข้า3มี4หุ้นมี4รอบเข้า3รอบนะคะเดี๋ยวมาดูของพรุ่งนี้นะคะ ของพรุ่งนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะแคปไปนะคะทุกคนเพราะว่า มายเลิฟเจเจ ไม่อ่านนะคะเพราะว่าอ่านแล้วมันจะยาวเนาะ พอเราอ่านแล้วมันจะยาวไปยาวมากก็เลยไม่อ่านนะคะก็ให้ทุกคนแคปเอานะคะ ดูเป็นแค่แนวทางนะคะพรุ่งนี้รัฐบาลก็จะออกแล้วไม่รู้ว่าจะมาตองหรือมาเบิ้ลหรือเปล่าเนาะนะคะเพราะว่าวันนี้ฮานอยปกติ ตองนะคะ ก็รอบกี่โมงแล้วจำไม่ได้แล้วเนาะนะคะทางเมืองไทยเนาะ ตอง6นะคะไม่แน่นะพรุ่งนี้รัฐบาลจะตองหรือเปล่า หรือจะเบิ้ลนะคะพรุ่งนี้เนาะ ในส่วนตัวก็ชอบอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ109คือตัวที่มายเลิฟเจชอบแล้วก็ อะไรนะ76จำไม่ได้แล้ว876หรือเปล่าเนี่ยแหละค่ะเนาะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ลงไปแล้วก็ไม่ได้เอามาดูอีกนะคะก็คือเป็นแค่การคำนวณนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะถูกรางวัลถูกโชคลาภได้โชคใหญ่นะคะได้ใหญ่เหมือนป้าเนาะนะคะก็ขอให้ FC ลุงป้า FC มายเลิฟ และทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะพรุ่งนี้ตื่นมาก็ให้มีโชคมีลาภจับเงินก้อนโตกันนะคะเงินแสนเงินล้านไปเลยเนาะนะคะ ก็ฝากนะคะ FC ลุงป้าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีอย.รับรองคุณภาพนะคะตามกำลังของเราอย่าให้เกินตัวมันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะถ้าทำอะไรเกินตัวนะคะไม่ว่าจะทำบุญนะคะหรือ นะคะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่เราต้องรู้จักกำลังของเรานะคะเมื่อกำลังเรามีเท่านี้เราจะแบ่งยังไงเพื่อให้ตัวเราไม่เป็นทุกข์นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอไม่ว่าจะลงทุนอะไรนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและก็ เหตุและผลของตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ